สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปเนาะแล้วก็กดคนละไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมขอบคุณมากๆนะที่กดติดตามนะครับผมรบกวนทุกท่านกดติดตามนะครับผมกดติดตามเพจบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมและช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราเนาะเรามีกล้วยไม้ป่าหลากหลายชนิดนะครับผมมาจัดจำหน่ายให้ท่านเนาะตอนนี้ผมได้กุหลาบแม่เมยนะครับผมกุหลาบแม่เมยมาประมาณ10กว่ากิโลนะครับผมกุหลาบแม่เมยเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมดอกเป็นคู่เป็นพวงนะครับผมสวยเหมือนกุหลาบมาลัยแดงเหมือนช้างไอยเรศนะครับผมดอกหอมทนแดดเช่นกัน นะครับผมได้มาประมาณได้มา10กว่ากิโลเองครับผมกุหลาบแม่เมยนะครับผมจัดจำหน่าย1กิโล800ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม3กิโลผมคิด 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกโอ้ให้โปรโมชั่นไปเลย4กิโล 2,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับกุหลาบแม่เมยนะครับผมในส่วนของรูปดอกผมจะขึ้นนะครับผมขึ้นตรงหน้าคลิปนะสามารถดูรูปดอกได้วิธีปลูกเอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยหรือใส่กระถางหรือมัดกับไม้แขวนนะครับผมวัสดุปลูกคือกาบมะพร้าวสับนะ กุหลาบแม่เมยชอบร่มรำไรหรือแดดนะครับผมแต่ไม่ใช่แดด 100% มากนะครับผมกุหลาบแม่เมยจัดจำหน่าย1กิโล800ส่งฟรี4พิเศษผมให้4กิโล 2,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับตกประมาณกิโลละ400กว่าเท่านั้นเองถ้าซื้อ4กิโล 2,000 ส่งฟรีนะสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับกุหลาบแม่เมยกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ